สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมมาติดตั้งนอกสถานที่ครับ อีกหนึ่งคันครับกับ Toyota Commuter ครับ ตัวใหญ่เดียวครับคุณครับชมครับ กับชุดอะไรครับ Morel ครับ ในส่วนของคู่หน้านะครับ จะเป็น Morel Maximo นะครับคู่หลัง Maximo นะครับ ตอนกลางนะครับ Morel Elate 602 นะครับขับเคลื่อนด้วย PDP E802 ของ Alpine ครับ โอแอมทรงพลังครับ class D นะครับ D Power 1ของ hertz นะครับ ตู้ sub มหัศจรรย์10 นิ้วนะครับ ลึกสุดใจครับอันนี้ครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดครับ กล้อง 360 องศา 3D Pro ตัวใหม่ล่าสุดครับ จอ Android 2K นะครับ อันดับแรกเราทำการ damp พื้นทั้งหมดครับ STP ครับ เสียสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียว โอเคครับบริเวณพื้นนะครับทำการ damp เรียบร้อยแล้วครับ STP ครับ บริเวณพื้นทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของประตูนะครับ damp เรียบร้อยแล้วครับ บริเวณพื้นทั้งหมดเลยครับ ในส่วนของโซนประตูเลื่อนด้วยนะครับ ด้านข้างด้วยนะครับ ทุกจุดเลยครับ ลดแรงสั่นสะท้อนนะครับ จากพื้นเข้าห้องโดยสารครับ damp ของ STP ครับ นี่ครับ โอเคครับ ในส่วนด้านหลังนะครับ sub มหัศจรรย์ครับ ลึกสุดใจครับของออดิสันครับ ตู้สูตรสำเร็จอย่างดีครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนของด้านหน้านะครับ Morel Elate 602 ครับ ลงเรียบร้อยครับ โอเคครับ Commuter คันนี้นะครับ เราทำการ calibrate กล้องรอบคันอยู่ครับ 360 องศา 3D Pro ครับ โอเคครับโอเคครับ Commuter คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยครับ กับความปลอดภัยสูงสุดครับ กล้อง 360 องศา 3D Pro ครับ ตำแหน่งกล้องนะครับบริเวณด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกส่วนหนึ่งครับ ด้านหลังครับ เดี๋ยวเราจะส่งลูกค้านะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ครับ อีกหนึ่งจุดครับ กล้อง 360 องศา 3D Pro ครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตในส่วนของประตูเลื่อนนะครับ เราปลดล็อกครับ ประตูเลื่อนไฟฟ้านะครับ แล้วก็ดูดด้วยนะครับ เราจะมีรีโมทอีกหนึ่งอันนะครับ กดเลยครับ นี่ครับ สามารถนะครับปรับได้สองแบบนะครับ ปิดจากด้านในก็ได้นะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถเปิดอีกทีครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดด้วยรีโมทครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับ โช้คไฟฟ้านะครับ กด3ครั้งครับ ฝาท้ายรุ่นนี้ค่อนข้างหนักนะครับ ควรติดตั้งครับ โช้คไฟฟ้านะครับ สามารถนะครับ มีสวิตช์ปุ่มกดครับ เดี๋ยวเปิดอีกครั้งครับ แล้วก็สามารถนะครับปิดด้วยรีโมทได้ครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะมีสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ อยู่บริเวณแผงคอนโซลนะครับ ประตูสไลด์ครับ สามารถนะครับ กดปิดได้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับอีกหนึ่งจุดนะครับสวิตช์ตรงรุ่นครับโช้คฝาท้ายครับกดครับ โช้คฝาท้ายก็เปิดออกเรียบร้อยครับ สะดวกสบายมากครับ โอเคครับผมปิดครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน Commuter เรียบร้อยครับกับจอ Android 2K นะครับ แรม8 ROM 128นะครับลื่นแรงเร็วครับท่านผู้ชมครับ รองรับการใช้งานจาก Google Map นะครับแผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยครับ YouTube ครับมีทุกคอนเทนต์เลยครับ ครับสามารถนะครับ split screen ได้ครับ Google Map ครับ YouTube ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่พอนะครับ สามารถแบ่งโซนได้ครับ Dual Zone เลยครับ คนขับรถ Google Map ครับโซน VP YouTube ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปครับรองรับการใช้งานจาก MX Player ครับไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ ทัชสกรีนนี่ลื่นปื๊ดเลยครับท่านผู้ชมครับ
Oh, is that all you got?
No, but thank you for asking.
โอเคครับยังไม่พอนะครับ ยังมี Netflix ด้วยนะครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับหรือว่า Google Play Store นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับกล้อง360องศา 3D Pro ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับกล้อง360องศา 3D Pro ตัวใหม่ล่าสุดครับ
ยังมีปุ่ม iDrive ครับ เพื่อเลือกมุมขึ้นมานะครับ กดเลยครับ 360 องศาครับ 3D Pro ตัวใหม่ล่าสุดครับ เราออกจากที่จอดรถแล้วครับ ภาพคมชัดครับ ชัดเจนทุกมุมมองจริงครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ไม่ว่าด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ แนวตั้งแนวนอนนะครับ ได้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับ ปลอดภัยแม่นยำทีเดียวครับ กดสลับสวิตช์กลับนะครับ ก็เป็น Android เหมือนเดิมนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับ เป็นรถตู้ขนาดใหญ่นะครับ ควรติดไว้นะครับ ต้องขอบอกเลยครับ แนะนำครับ เพื่อความปลอดภัยของรถของลูกค้าเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังครับ สักครู่เดียวครับ ครับ แล้วเราก็อยู่ในโซน VIP เรียบร้อยแล้วครับ กับ Apple TV ครับ คันนี้จะเป็นระบบ fiber optic ทั้งคันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ Elate 602 ครับ ไทเทเนียมครับ ส่วนด้านหลังครับ Morel Maximo ครับ โอเคครับ PDP E802 ครับ Alpine ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ ชุดแต่ง VIP ครับ สดๆกันไปเลยครับ โอเคครับ ไฟแนวครับ
Il m'a dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour Lui dans la vie, il me l'a dit, le jour est pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens à moi mon cœur qui bat.
โอเคครับไฟแนวครับ
Sang a good song. I heard he had a style, and so I came to see him, to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Bésame, bésame con tus palabras y solo dime que me amas. Tócame un par con tus dedos, desaparece mis miedos. Yo quiero irme contigo o que tú te vengas conmigo. Hazme tuya para siempre, que ya mis gemidos se sienten. Ya la la ah, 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 ah. Strumming my pain with his fingers.
ครับไฟแนวครับ
You're just so good to be true. I can't take my eyes off you. You're just like heaven to touch. And I wanna hold you so much. At long as love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just so good to be true. I can't take my eyes off you.
I know the way that I start. There's nothing else to compare. That's how the
You leaves me weak. There are no words left speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
I love you, baby, and if it's quite alright, I love you, baby. To warm the lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I say I love you, baby. Don't bring me down, I pray. I love you, baby. Now that I found you, stay.
สดๆกันไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
This sudden intimacy makes me wish I changed my ways. Spend more time with the hustle. 1T 90 OT me. From up here, life seems so small. What's the meaning of it all? Miss the way it used to be. 1T 90 OT me. Where in the world could I be? Homies looking so cool, cool, I'm cool T. Tuxedos made of snow. Is there something I should know? Mama, pop, and the whole world dead and gone so long ago. Could this be paradise at last? The first test I ever passed. Where in the world could I be? Homies looking so cool, cool, I'm cool T. Tuxedos made of snow. Is there something I should know? Mama, pop, and the whole world dead and gone so long ago. Could this be paradise at last? First test I ever passed. This is what you gonna do? Did I miss my OT crew? Can't have to live without 'em. I just wish they only knew. Maybe they have to with their home. But my homies, they get me down. Talking to the
โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบเสียงล้ำๆแบบนี้นะครับติดต่อผมได้ครับก๊อฟครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ Commuter คันนี้ก็ทำการติดตั้งเครื่องเสียงชุด VIP เรียบร้อยแล้วครับ เรามีบริการล้างสีดูดฝุ่นก่อนส่งมอบด้วยครับ เราเดินทางไปส่งมอบลูกค้าที่ยังจังหวัดชลบุรีนะครับโอเคขอบคุณมากครับ